วิธีเอารูปมาทำคลิปเหมือนเกมน่ารักน่ารักแบบนี้ คุณก็ทำได้ พร้อมแล้วไปกันเลย ให้เราเข้าไปที่แอป CapCut ค่ะ กดบวกโปรเจกต์ใหม่ เลือกพื้นหลังน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ สามารถดาวน์โหลดที่คลิปของคุณทิพย์ได้เลยค่ะ ต่อมา หาคำสั่งอัตราส่วน เลือกไปที่ เก้าต่อ สิบหก แตะเครื่องหมายถูกเลยค่ะ ขยายรูปของเราให้เต็มจอในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วลากความยาวไปที่ หก วินาทีค่ะ ต่อมากลับมาที่ด้านหน้าโปรเจกต์ค่ะ แตะย้อนกลับไปหนึ่งครั้ง มองไปบาร์ด้านล่างหาคำสั่งภาพซ้อนเพิ่ม overlay เพิ่มรูปภาพของเราลงไปเลยค่ะครูทิพย์เลือกเป็นรูปนี้นะคะ กดเพิ่มเลยค่ะ ต่อมา มองไปบาร์ด้านล่าง หาคำสั่ง Cut out เลือกลบพื้นหลัง ติ๊กเครื่องหมายถูกเลยค่ะ แล้วย่อรูปของเราในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วลากรูปของเราให้เท่ากับคลิปวิดีโอค่ะ กลับมาด้านหน้าโปรเจกต์เลยค่ะ ลากรูปของเราไปด้านขวาแบบนี้นะ กด keyframe กดเพจหนึ่งครั้งค่ะ แล้วเลื่อนไปที่หนึ่งวินาทีค่ะ ลากรูปของเราลงมาด้านล่างนะ แล้วเลื่อนไปที่สองวินาทีค่ะ เลื่อนรูปของเราไปด้านซ้ายมือเลยค่ะ เลื่อนไปที่สามวินาที ลากรูปของเราขึ้นไปด้านบนเลยนะคะ แล้วเลื่อนไปที่สี่วินาที ขยายรูปของเราให้เต็มจอแบบนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้ว เรามาทำดูกันนะคะ ใครชอบพิมพ์ชอบครูทิพย์มีกลุ่มสอนสร้างแม่แบบฟรี ใครอยากเรียนพิมพ์อยากเรียน ใครใจร้อนจิ้มที่ตะกร้าหน้าช่องได้เลยจ้า